โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้ย ไม่เป็นสายดี เรียบร้อย ขาดแล้ว โอ้ย เป็นสายดี ไปละปลา โอ้ย สั่งดิ ปลาตึง มันกระดิ่งปลาพี่ แกะสายละ ไปละ สั่งดิ มันพันอะไรอยู่นะ สั่งดิ สายดีพัน โอ้ย ตรงนี้ปลานี้ สั่งดิ เป็นไงปะ ซื้ออะไร เอ้า อยู่เฉยเลย นึกว่าหลุดแล้ว เอ้า นึกว่าหลุดแล้ว ยังเฉยเลย คนหลุดซะแล้ว โอ้ย ได้ลงน้ำเอาแล้ว โอ้ย ลงน้ำเอาตัวนี้ นึกว่าหลุดแล้ว ไม่หลุดเจ๊ โอ้ย ไปแล้ว สายตึงแล้ว น้ำลึกหน่อย สุดยอดครับ เดี๋ยวดูผลงานกันนะ ได้ปะ โอ้ หลุดแล้วเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะ เราจะได้ไหมฮะ โอ้โห สายใหญ่อยู่นะ โอ้โห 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 ไซส์เป้งนะ เนี่ย โอ้โห ฝากผลงานช่อง ก็ชอบตกยังนะเนี่ย เหยื่อฮะ เต็มปากเต็มคำเลย สุดยอดครับผม เดี๋ยวนะ โอ้ นึกว่าหลุดแล้วเมื่อกี้นี่ สองแต้มฮะ เนี่ยนะ ฝากผลงานนะ ช่องต่อชอบตกยางฮะ เนี่ย ไซส์เป้งๆ เลย โอ้ ไปฮะ เก็บครับตัวนี้